บรรยากาศในสวนใกล้ๆบ้านของเราค่ะ ใบไม้เป็นน้ำแข็ง อากาศเย็นมาก สององศาค่ะ ดูผักเคลของเรา โอ้ น้ำแข็งเกาะ ทุกต้นเลยค่ะ อันนี้กะหล่ำปีดาวค่ะ หัวเพิ่งเจาะออกมานิดหน่อยเอง ใช้เวลาปลูกนานมากเลย ตอนนี้เป็นน้ำแข็งแล้ว ต้นนี้หัวกำลังออกมาเต็มเลยค่ะ เยอะเลย ต้นเล็กๆก็ใช่ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า ดอกกุหลาบค่ะคุณผู้ชม มีเกล็ดน้ำแข็งตามกลีบใบของเขานี่ ดอกนี้ก็กำลังจะออก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Somjit in Denmark วันนี้ปรุงกับลูกชายมาที่สวนใกล้ๆบ้านกันอีกแล้วค่ะ วันนี้อากาศเย็นมากๆเลยค่ะ พวกเราจะมาเก็บผลผลิตที่ยังเหลืออยู่ในสวนของเรากันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บพริกกันค่ะคุณผู้ชม อันนี้เป็นพริกที่เรายกเข้าไปไว้ข้างในห้องเก็บของค่ะ เม็ดของเขาก็เริ่มแดงแล้ว แต่ถ้าอยู่ข้างนอกนี่ไม่เหลือแล้วค่ะ ตายหมด อันนี้ใบยังสดอยู่ค่ะ พริกจินดานี่ปรุงเพาะเมล็ดพันธุ์เอง มีต้นปลูกปีนี้ก็พอได้กินอยู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บพริกกันค่ะคุณผู้ชม เอาลูกเก็บเลย
ครับ
ต้นเขาไม่รอดแล้วนะ จะได้เราไม่มีบ้านที่ว่ามีความอุ่นให้เขาอยู่นะ เยอะเลยค่ะ
อืม
ให้ลูกชายมาช่วยกันเก็บ ใส่ถุงมือไหมคุณแม่เอาถุงมือให้
เราไม่เอาครับคุณแม่
อืมเนี่ยมันหนาวนะ
ไม่เป็นไร
อันนี้ เอฟ ซี ของปุงบอกว่าเป็นพริกพันธุ์ปลาไหลค่ะ ยาวจริงๆ นี่ค่ะ มีเยอะอยู่นะเนี่ย เม็ดยาวมากเลย
อืม Er det kun det, vi skal huske?
อยู่เมืองไทยแล้วอากาศดีนะคุณผู้ชม ปลูกอะไรลงไปก็ได้กินตลอดขอให้ขยันนะ อยู่ที่เนี่ยช่วงฤดูกาลปลูกมันสั้นมาก มาสวนที่ไรก็เพลิดเพลิน วันนี้เดวิดชอบอากาศมากเลยมีหิมะอยู่
เพราะว่ามันสวย
<laughs> เดวิดดึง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  <laughs> ปีหน้าก็รู้แล้วค่ะ
ใช่
เพาะพริกจินดาปลูกเองได้แล้ว พริกพันธุ์อันเนี้ยน้องคนไทยก็ให้มาปลูกค่ะ ดกดีจัง ตอนที่อากาศยังไม่หนาวเราก็ไม่มาเก็บ มาเก็บตอนที่น้ำแข็งลงแล้ว เราอยากให้เม็ดเขาแดงก่อนค่ะ ต้นนี้เป็นพริกอะไรก็ไม่รู้ค่ะเนี่ย ต้นเล็กๆแต่ว่าเม็ดดกมากๆเลยค่ะ ฝนตกอึมครึมนะ อากาศจะอุ่นๆ ต้นนี้ก็ดกอยู่นะ แต่ไม่ค่อยแดงเท่าไหร่
มีพริกกิน ทั้งปี
<laughs>
คุณว่าไม่หนาวแล้วครับ
หนาวอยู่
อ๋อ รีบรีบรีบ โอ้ยคุณแม่ดู มันหายากเพราะว่ามันพริกมันสีมันเหมือนต้นไม้ครับ
สีมันเหมือนต้นพริกสีเขียว
ต้นพริก อืมใช่มันหายาก
เดี๋ยวเรามาเก็บพริกหยวกกันต่อค่ะ บางลูกก็แดง บางลูกก็ยังไม่แดงค่ะ ต้นเขาตายแล้ว พริกหยวกนี่ปรุงเพาะเมล็ดปลูกเองค่ะคุณผู้ชม พริกหยวกเนี่ยมีวิตามินซีสูงค่ะ ปลูกไว้ทางด้านนอกไม่ได้เอาใส่ในเรือนพลาสติกไว้ ทดลองปลูกปีแรกก็พอได้กินอยู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บตะไคร้กันต่อค่ะคุณผู้ชม ดูรากของเขาเยอะมากเลยค่ะ รากแข็งแรง ถ้าดินเขาแน่นรากก็ไม่กระจาย ว้าว ถอนง่ายมากเลยอะ คุณเคยปลูกลงไปในดินนะคะ พออากาศตอนกลางคืนที่เดนมาร์กหนาวนี่นะ ไม่แตกกอเลยค่ะ หว่านเมล็ดบีทรูทเข้าไว้ นี่เขาก็โตขึ้นมา ให้ได้เก็บกินเนี่ย ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ ใบเขาตายหมดแล้ว เพราะว่าอากาศหนาวเนาะ หัวของเขา บีทรูทพันธุ์นี้ปรุงปลูกเป็นปีแรกค่ะ หัวข้างในของเขาสีจะไม่แดงเข้ม ถอนไปให้หมดเลย หัวเล็กหัวน้อย เอ้าหัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย หัวเนี้ย เออเยอะเลยเดวิด
ดีจังเลยกินทันไหมคุณแม่ครับ
เอาไปเอาหัวเขาออกแล้วก็ ใส่ตู้เย็นไม่ได้
อ่า ดี
ผักในสวนของเราเป็นผักอินทรีย์ทั้งหมดกินแล้วสบายใจค่ะคุณผู้ชม <laughs> ใบ
อืม
ไว้ทำปุ๋ยต่อ
คุณแม่มันอันใหญ่มากเลยคุณแม่ครับ
นี่หัวใหญ่หัวใหญ่
อืม
โอ้เยอะเลย มาตัดกระหล่ำปีไปกินกันค่ะ แสงพระอาทิตย์มาแล้วเริ่มละลายแล้วน้ำแข็ง
กะหล่ำปีของเรายังไม่ทันแก่เต็มที่เลยค่ะ ความหนาวเย็นก็มาแล้ว
ไม่ต้องมีพื้นที่กว้างใหญ่อะไรมากมายค่ะ ปลูกผักอย่างละนิดอย่างละหน่อยเราก็จะมีผักให้ได้เก็บกินหลายอย่างเลยค่ะ เอาผักเคลไปกินด้วยค่ะ เก็บไปทำน้ำปั่นผักกิน แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ
ของที่เราเก็บได้ในวันนี้ก็จะมีพริกหยวกแล้วก็มะเขือเทศเนี่ยค่ะ ยังไม่แก่เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นพริกค่ะ มีทั้งสีแดงสีเขียวแล้วก็มีมะเขือเทศลูกเล็กๆด้วย นี่ก็ใช่ค่ะ ผักเคล กะหล่ำปลี หัวบีทรูทแล้วก็ตะไคร้ปรุงเอาใบของเขาไปด้วยค่ะ จะไปทำชาเพราะว่าเป็นตะไคร้ออร์แกนิกค่ะ ต้นนี้จะเป็นต้นมะกรูด เดี๋ยวต้องเอาไปเก็บไว้ในบ้าน เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวจะตายค่ะ อันนี้ปุงไม่รู้ว่าเป็นต้นส้มหรือว่าเป็นต้นมะนาวค่ะ ก็ปลูกเขาไว้ เขาเขียวดีค่ะ
วันนี้เราสองคนจะกลับบ้านแล้วค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราบ้างนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย